มาเดินเล่นกัน อ๋อ เร็วเร็ว เอาอีเบ้ไม่ได้ขี้ไก่ไม่ได้ ขี้ไก่ไม่ได้ใช่ไหมให้กิน พามาเดินเล่น ตอนนี้เป็นเวลา6:08นะคะ โบ้ ว้าวท้องฟ้าสีม่วง ยังสวยพระอาทิตย์ขึ้นตรงนู้นน่ะ เดี๋ยวจะไปถ่ายอินเสิร์ตให้ดูนะคะ กลับมาอยู่กันที่เดิมนะคะหลังจากที่มันหยอกกันเมื่อกี้ โดนหมาไล่ โอ้ย อีหมู โอ้ตอนนั้นไปซื้อน้ำมันให้แม่นะคะ โอ้ หมาอีหมู จะไปขี้ก็ไปขี้สิ เมื่อไหร่จะเมื่อยเนี่ย จะได้ไปอาบน้ำ เฮ้ย เฮ้ย นู่นพี่น้ำไปนู่นตัวน้อยๆ อะไร นี่ไม่เห็นอะไร โอ้ยอย่าพาวิ่งสิ ไปแล้วเขาไปแล้ว เขาไปแล้ว ไม่มีรถมา มาหยอกกัน อันนี้ก็คนแก่ ไม่คนแก่ แก่แล้วไม่ได้กับเด็ก นู่นรถมาแล้ว มาแล้วอีหมู อีหมู อุ๊ยไม่ได้ไม่ได้หมาฉี่อยู่ เพื่อนซ้อมนะคะ เก่งมากเลย
Tangmoo_ นี่คือตัวเรา
แล้วก็มาเข้าห้องน้ำนะทุกคน นี่มาเข้ากับเพื่อน เขาพามาห้องน้ำมาสองคน จะลงคลิปแล้วเนี่ย เดี๋ยวกลับไปเจอกันตอนกลับบ้านแล้วกันหรือว่าตอนเที่ยง โอเคนะบ๊ายบายเดินไปกินข้าวดีไม่ได้ได้ไงวะเนี่ย ฮะ เดินไปกินข้าวดีๆไม่เป็นไร ถ่ายทำคลิป ถ่ายทำคลิป เดินไปเอาข้าว
เฮ้ยซื้อน้ำกัน
มาซื้อเลยเดี๋ยวเขาจะไปเอาข้าว โอ้ กลัวจัง มาแล้วข้าวไข่เจียวอยู่ไหน ข้าวไข่เจียว เออ แทงโออิชิ โอเค โอเค วันนี้กินข้าวไข่เจียว โอ้ ดีชะมัดเลย โอ้โรงอาหารอย่างกว้างเลย เสียงดังมาก เสียงดังมาก เสียง <laughs> เขียนว่า Tangmoo_ พี่ไป
เอาขวดน้ำไอ้เบียร์ขยับไปดิ
เอาขยับไปเหรอ
จะได้ส่งให้กี่ดอก ไปแกมจางฮะ ไปแกมจาง ช่างมันเถอะ
แล้วเราวันนี้มายังไงเนี่ยทำไมมีแต่โออิชิตันเนี่ยฮะ
จะยังไง
โน่นฝั่งโน้นเนี่ยยิ่งโออิชิตันเลยน่ะ
พี่โออิชิตันหมดเลยเหรอ
ดูดิไอเบียร์ไปนั่งฝั่งโน้น
ให้เบียร์ไปฝั่งนู้น คงสมากกว่าไหมเนี่ย จะรอดไหมวะ เข้าไปหาเรา
ตอนนี้เราก็มาจบคลิปกันนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ สนุกกับคลิปนี้ไหมคะ ถ้าชอบก็กดไลค์นะคะ บ๊ายบาย